Drop it.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ JK Coffee นะคะ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่
บ้านยางทอง
ก็คือ
ใน
อยู่อยู่ในตำบลเดียวกัน
ของสันปูเลย
ของสันปูเลยก็ สิ่งหนึ่งที่เราเจอตอนนี้ก็คือ น้ำบ่อ หรือว่าบ่อน้ำนะคะ ก็คือแต่ก่อนเขาอาจจะเป็นบ่อน้ำที่ใช้ แล้วตอนนี้ก็คือก่อขึ้นมาใหม่ ก็เห็นอิฐก็จะเป็นออกสีใหม่แล้วแหละ แต่คือสิ่งที่เราอยากจะให้ชมคือเขาทำเป็นเสาไม้ขึ้นมา แล้วก็เป็นหมุนแบบมีที่ตักน้ำนะคะ
เอาสารตะกร้า
สารตะกร้า ถ้าเป็นแถวบ้านเมื่อก่อนเขาจะเรียกน้ำทุ่งค่ะ น้ำทุ่ง แต่นี่เป็นแบบจักสานนะคะ
ตะกร้า ถามว่ามันอันนี้ได้ไหม
เออ เวลาเขาตักตะกร้าแล้วน้ำน้ำมันก็ต้องหยดออกจากรู หรือว่ารอยที่มันเป็นรอยจักสานไหมอะ
คือสมัยก่อนเขาจะเอาเอาชันอะมาลอง มามายา มาทาให้ทั่วตัวตัวที่ตะกร้านะชันหรือว่ายางไม้อะไรพวกเนี้ยเอามาทา พอเอามาทาแล้วมันน้ำมันก็จะเอยามันไม่สามารถออกได้ ก็เลยมีน้ำหนักเบา แล้วก็สามารถกักเก็บน้ำได้
แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ทานะคะ สรุปติดใจเมนู
กาแฟ
ชาเขียว
กาแฟกาแฟ
ก็ ลองมาชิม กันค่ะ
ป้า
กลับบ้านกัน
วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็วันนี้
เอาเป็นว่าพาทัวร์แถวชุมชน เดี๋ยวพาทัวร์แถวชุมชนแล้วว่า แถวแถวบ้านที่เราอยู่มีร้านอะไรอร่อย บรรยากาศดี น่าสนใจ หรือว่ามีร้านอะไรแปลกใหม่ผุดขึ้นมาเรื่อยๆ จากชุมชนเล็กๆ ตอนนี้ก็เริ่มมีการพัฒนาและก็เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะ ติดตามชมกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ไป